ม I ไอศครีม เอาไหนสองอันเลยอ่าเอานี่
อ่าเก่งเก่งเก่่งถูกต้องครับ
เออเก ง ถูกต้องครับนะให้บอกมา L lion สิงโต
สิงโต
L lion สิงโต
ถูกต้องคร
L lion สิงัโต
บ ถูกต้องครับไหนหันหน้ามาพอเราสิงโต
สิงโต
อ่า ถูกต้องครับ
M N M monkey ลิง M monkey ลิง M monkey ลิง <laughs> มันจับตังนี่ตังเดียวนี่ ตุยนี่
เก่งเก่งเก่งเก่
เจงเจงเจง M monkey ลิง
ง
ต่อไป P เพนกวิน P เพนกวิน
อันไหนแพนกวินครับลูก
P เพนกวิน
เก่งเก่งเก่ง
เพนกวินนะเพนกวินนี่เพนกวินนี่เพนกวิน แต่มันจับขาซ้ายกา ฮะไอเห็นเดี๋ยวไว้ขวาห้อง R rabbit กระต่าย
ไหนกระต่าย
R rabbit กระต่ายเอ
ตาย เออเก่งเก่ง
อเก่งเก่งเก่ง มันมันกันมันหวานกันหวานหวานกัน
เก่งครับ
ต่อไป S snake งู
ในงูครับ
S snake งูเออ snake งู
ถูกต้องคร
ถูกัต้องคร
บ ไหนแม่พอัเล่าเอาให้แม่พอหน่อยแล้ว
บ ทำไมพอแมวงู
เก่งเก่ง
เก่งๆนะแม่บอกว่าเก่งๆนะครับ อ่ะต่อไป U umbrella ล่ม เอ้าทำไมลูก U
เก่งเก่งเก่
umbrella ล่ม
ง มาแบ่งแม่พอหน่อยไหนลมลูก
ให้แม่ดูกันนี่ล่มอีกอะล่ม